สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักพี่ๆน้องๆทุกท่าน ผมว่าจะทำคลิปนี้ตั้งนานแล้วล่ะแต่ก็นี้ว่า <coughs> มันไม่มีเวลาช่วงนี้ยุ่งมาก หลายๆเรื่องแล้วก็ ต้องหาเวลาและโอกาสด้วยเงียบๆสงัดๆหน่อย นะครับ วันนี้ผมจะมา บอก ความคืบหน้าและขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่ ได้ร่วมกัน บริจาคเงินให้กับ พัชรกรปานสกุลหรือเจ้าดอย ที่ได้รับอุบัติเหตุ เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับตอนนี้ก็ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้าน ติดเตียง ยอมรับติดเตียง นะครับผมไลฟ์ไป2 ครั้งเมื่อปลายปีที่แล้วผมก็ไลฟ์ ก็ได้เงิน จากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ก็พอสมควร ก็นำไปเป็นค่าใช้จ่าย นะครับเป็นค่าใช้จ่าย ค่าอยู่ค่ายาค่าหมอ นะครับเบื้องต้น ครั้งที่แล้วเมื่อปลายปีที่แล้วนี่ก็3โรงพยาบาลโรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลชลบุรีแล้วก็โรงพยาบาล แหลมฉบัง นะครับ แล้วล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ก็มีโอกาสได้คุยกับญาติเขา เราก็ไปเห็นสภาพแล้วนะครับ เห็นสภาพแล้ว มนุษย์เรา มันไม่ใช่ละคร เมื่อละคร ก็มาบอกเพื่อนๆเห็นสภาพเขาแล้วนี่ก็ อนาจใจ ก็อนาจใจมาก นะครับ ร่างกายก็ผอมแห้ง ก็ลูกๆนะครับครอบครัว ก็ดูแลกัน จะใช้คำว่าไงเดีย ตามยถากรรมก็ได้ เพราะคนไม่มีเงิน คนไม่มีเงินเขาอยากจะทำ อยากจะให้ แต่เงินไม่มี ผมเองก็เลย ไลฟ์ออกสดออกมาครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง เพื่อจะหาเงินให้เยียวยาครอบครัวของเจ้าดอยที่ได้รับอุบัติเหตุ นะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็คนที่รู้จักบ้างคนที่ไม่รู้จักบ้างเขาเห็นสภาพแล้วเขาก็มีจิตใจเมตตา นะครับบริจาคเงินกันมาคนเล็กคนน้อยบางคน100 บาทบางคน50 บาทบางคน1,000 บาท บางคนก็หลายๆพันบาทก็รวมได้อยู่ประมาณหนึ่ง ก็หลักแสนนะก็หลักแสนคิดว่า ก็ พยุงไปได้ก็หลายเดือนก็บอกลูกเขาว่า เงินก้อนนี้ที่ได้มาต้องใช้จ่ายให้เป็นประโยชน์ไปซื้อของให้พ่อที่เป็นประโยชน์ที่สุด นะครับแล้วก็ผมเองก็ประสานงานไปทาง คุณชัยรัตน์กำพึ่งที่อยู่ศรีราชา ทาง อบต.หนองขาม และทางจังหวัดชลบุรีโดยมีคุณชัยรัตน์แล้วก็น้องฝ้ายแล้วก็นักแก้ว ที่อยู่ศรีราชาก็ช่วยกันประสานและมีผู้ใหญ่เพิกผู้ใหญ่เพิกเลิศวงพงศ์ <coughs> ก็ช่วยกันประสานงานให้กับหน่วยงานของรัฐได้เข้ามาช่วยดูแล <coughs> ก็ตอนนี้มีหน่วยงานของรัฐแหละเข้าไปดูแล <coughs> ขออนุญาต เข้าไปดูแลเบื้องต้นเท่านั้นเอง แต่เรื่องเงินเงินทองทองนี่ก็ยัง ไปดูแลเรื่อง แพมเพิร์สเรื่อง อาหารการกินความเป็นอยู่ นะครับ ก็ ลูกๆคนเล็กก็ได้ไปเรียนหนังสือละ ก็เหลือคนโตก็มาดูแลแม่ มาดูแลพ่อไม่ใช่ดูแลแม่ดูแลพ่ออยู่ ภรรยาก็ไปขายของขายมั่งไม่ขายมั่ง บ้านที่เคยอยู่อาศัยมาตั้งแต่เด็กเล็กๆกับคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ก็โดนไล่ที่ ก็มาอยู่กับญาติ มันทุลักทุเลมาก ก็จะมาขอขอบคุณพวกเราทุกท่านนะครับที่ ร่วมกันบริจาคเงินเล็กๆน้อยๆให้กับเจ้าดอย บ้านสกุล ในครั้งที่สองขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณแทนเจ้าดอยเพราะว่า ครอบครัวเขาไม่ค่อยจะมีความรู้นะครับ ก็อยู่กันไปตามยถากรรมนั่นแหละ ก็คิดว่า สภาพของเขาก็ดีขึ้นมานะ เขาเริ่มรู้สึกตัวมองคนรู้จักคนแล้วนะ มือข้างขวาเนี่ย เขายกได้แล้วขาข้างขวาเขายกได้เขาโต้ตอบได้ เขาโต้ตอบได้อย่างนี้นะเขาทำดีไหมนี่เขาโอเคแล้วแต่ยังใช้แบบช้าๆไม่ได้คล่องแคล่วว่องไวช้าๆแต่ข้างซ้ายนี่ยังขยับตัวนิดๆนิดๆสมองก็ยังช้าอยู่เพราะว่าร่างกายของเขานี่นะ ขาหักสองข้าง ซี่โครงหัก นะครับ ทิ่มปอด กรามหักหัวฟาดพื้น จริงๆแล้วเขาตายแล้วล่ะ แต่เขาก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ จะมีชีวิตอยู่ได้ นะครับเจาะคออยู่ ยังให้อาหารทางสายยางทางคออยู่เพราะว่าเจ้าดอยเขาเสลดเขาเยอะ เสลดเขาเยอะหมอบอกว่ายังไม่กล้า เอาสายยางออกยังไม่กล้าจะปิดคอ ทีนี้พอถ้าปิดคอได้นะ เขาจะพูดได้ ตอนนี้เขาเจาะคอเขาพูดไม่ได้พูด เนี่ยพูดไม่ได้เพราะลมมันออกทางคออย่างนี้ คิดว่าเขามีโอกาสนะ เขามีโอกาส แต่ไม่ 100% แต่เขามีโอกาสคิดว่าคงมา เดินเหินได้ปกติ ไม่ 100% ผมมั่นใจว่าอย่างนั้นแต่ต้องใช้เวลา ต้องใช้เวลา นะครับ ถ้าปิดคอเมื่อไหร่เนี่ยเขามีการพูดคุยโต้ตอบได้อันนั้นมันจะเร็ว เพราะมันเป็นเรื่องกฎแห่งกรรม นะครับ เราก็พยายามช่วยน้อง นะครับ ให้หายนะครับถึงว่าไม่ 100% สัก 85% 90% ถึงก็โอเคแล้วนะ ก็ถือว่า ถือไม้เท้าเดินได้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ นะ ไปสนามแข่งเดินนู่นนี่นั่นเดินได้ก็ โอเค นะครับก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมว่าจะทำคลิปนี้ตั้งนานขอบคุณจริงๆขอบคุณด้วยใจจริงนะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ทุกท่านที่ช่วยกันบริจาคเงินคนเล็กคนละน้อย นะครับ ให้ครอบครัวของพัชรกร ปานสกุลหรือเจ้าดอยที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อปลายปีที่แล้ว นะครับก็คิดว่าเงินก้อนนี้ ทางครอบครัว คงจะได้ เอาไปใช้จ่าย ซื้ออยู่ซื้อยาซื้ออาหารที่เป็นประโยชน์ให้กับ เจ้าดอย ได้ฟื้น ตัวขึ้นมาเร็ววันนะครับขอขอบคุณจริงๆนะครับขอขอบคุณมากๆนะครับด้วยใจจริง ขอบพระคุณมากๆครับ